หลายเส้นทางปริมาณรถยังคงหนาแน่นค่ะแม้ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนารวมทั้งท่องเที่ยวไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตามค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่สภาพการจราจรบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองติดขัดอย่างหนักเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะบริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานจนถึงยอดดอยอินทนนท์ ซึ่งปีนี้เจ้าหน้าที่ได้ทาสีถนนรวมทั้งติดตั้งป้ายเตือนตลอดเส้นทางเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ เช่นเดียวกับที่บริเวณดอยม่อนแจ่มตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นกันทำให้การจราจรติดขัด แม้ปีนี้จะมีการจัดระเบียบให้รถวิ่งทางเดียวแล้วก็ตามโดยเจ้าหน้าที่ขอให้ผู้ที่ขับรถยังไม่ชำนาญระวังอันตรายเนื่องจากเป็นเส้นทางโค้งและขึ้นเขาสูงชัน ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีบริเวณถนนสายสุพรรณบุรีชัยนาทซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือพบว่าการจราจรคล่องตัวค่ะแม้จะมีปริมาณรถมากขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่ตั้งจุดบริการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นระยะ สารค่ะการจราจรบนถนนมิตรภาพนั้นติดขัดนะคะเจ้าหน้าที่ต้องเปิดช่องทางพิเศษช่วงทางขึ้นเขาในเขตอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีจนถึงเขตอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเร่งระบายรถเนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นทางลาดชันทำให้รถชะลอตัวค่ะ ขณะที่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาและบริเวณทางร่วมทางแยกในเขตชุมชนมีปริมาณรถสะสมมากเช่นเดียวกันก็คาดว่าการจราจรบนถนนมิตรภาพจะคลี่คลายลงในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดยโสธรสภาพการจราจรตามถนนสายต่างๆที่มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองยโสธรค่อนข้างหนาแน่นนะคะแต่ว่ายังสามารถเคลื่อนตัวได้ส่วนใหญ่เป็นรถยนต์กระบะที่บรรทุกสัมภาระจำนวนมากเพื่อกลับมาร่วมเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวค่ะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ผู้โดยสารจำนวนมากมารอรับตั๋วโดยสารรถไฟขบวนเสริมเพื่อเดินทางกลับหลังเทศกาลปีใหม่ขณะที่ตั๋วรถไฟปลายทางกรุงเทพมหานครถูกจองเต็มล่วงหน้าถึงวันที่สี่มกราคม ส่วนภาคใต้ค่ะถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีบริเวณหน้าโรงเรียนสิชนคุณาทานวิทยาตำบลทุ่งตรังอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชทหารตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมกันตั้งจุดตรวจและจุดบริการประชาชนพร้อมทั้งมอบพระเครื่องและผ้าเย็นให้กับผู้ขับรถยนต์ด้วยค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดตรังและภูเก็ตผู้โดยสารจำนวนมากมารอขึ้นรถโดยสารเพื่อเดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสารเสพติดและตรวจวัดแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถและพนักงานประจำรถด้วย สำหรับรถโดยสารที่จะต้องวิ่งในระยะไกลจะต้องมีพนักงานขับรถสองคนเพื่อผลัดเปลี่ยนกันขับรถทุกๆสี่ชั่วโมงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ ปิดท้ายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำรวจทางหลวงนำกล้องตรวจจับความเร็วออกตรวจตามถนนสายต่างๆ ตรวจจับผู้ขับรถเร็วเกินกำหนด พร้อมบันทึกภาพและส่งใบสั่งไปที่บ้าน เพื่อเป็นการป้องปรามการใช้ความเร็วเกินกำหนดค่ะ